ก็ขอกลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่ก็อยู่กันใน map PRP นะครับ เออเอาตกน้ำ นะ เดี๋ยวถ้าใครยังไม่รู้จักนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยนะครับ แล้วใครมาฟันอะไรผมเนี่ยตกน้ำเลย เฮ้ยก่อนไหนนะ ผมต้องไปเกาะนี้ครับ อันนี้เกาะเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าผม เล่นมาแค่4 ถึง 5 นาทีนะครับ ก็ดูเลเวลผมเลยนะครับ ดูเลยครับ1,292ตองก็มีแค่แสนนะครับ มีดาบแล้วนะครับ ดาบสามดาบนะครับ ดาบสามดาบ ไปแป๊บนึงนะครับ ขอกลับด้านแป๊บนึงนะ ก็ตั้งไว้บนนี้จะได้ไม่ต้องกวน ก็อยู่ข้างมันจะกวนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปก่อนนะ อึ๊บอึ๊บเอ้าทำไมกระโดดไม่ได้ครับ อึ๊บอึ๊บ โอ้ ผมกระโดดขึ้นไม่ได้ทุกคน ขึ้นไม่ได้ปึ๊บปึ๊บ ได้แล้วนะครับ ขอ save ก่อนครับ save ตรงไหนครับเนี่ย อ๋อ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ตรงนี้นะครับ การพุ่งนะครับ อันนี้คือการกระโดดนะครับ อันนี้ผมไม่รู้คืออะไรนะ เดี๋ยวลองกดอันนี้ เดี๋ยวลองกดอันนี้นะครับ การกระโดด นะ อันนี้ตัวพุ่งที่ใช้ไปนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ อุ้ย เฉียดนะครับ save นะครับ เดี๋ยวขอ save แป๊บ จะขึ้นว่า spawn นะ ตอนเริ่มต้นก็ทุกคนก็จะมีหมัดนะครับ วิ่งกันไปแล้วก็ต่อยกันเลยนะครับ แต่ ผม up ประมาณนี้นะ หมัดผมแค่350ก็ ผมมีดาบแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีผลนะครับ หมัดมาปุ๊บก็จ้วงเลเวล5ไปเลยนะครับ ให้ถึงเลเวล15ไปเลยนะครับ แต่จริงพอต่อยคนนึงเลเวลมากกว่า15แต่เป็นคนนึงก็อาจจะ 4-5เลยนะครับ หรือว่าผมจำไม่ได้แล้วนะ เท่าไหร่นะครับ จากนั้นก็มาที่นี่ครับ คือบอสเลเวล15นะครับ ตอนนี้ผมฟาร์มไอเนี่ย คือผมฟาร์มถึงเลเวล100นะครับ แล้วค่อยมา กด up ทุกคนก็น่ารู้นะครับ stack นะกดที่ stack ไปเลย หมัดจะอยู่อันแรก อันนี้เลือดนะครับ อันนี้ Devil Fruit ก็น่าจะผลนะครับ อันนี้เป็นดาบครับ up ดาบ 1,000หมดนะครับ ต่อย Z จ้วง ไม่ต้องกด Z ก็ได้นะครับ ถ้าอันนี้มันหมัดมันไม่มีกดต่อยธรรมดานะครับ ปัง ดาบอันนี้ผมซื้อที่ก่อนแรกนะครับ ราคา1 ล้านนะครับ แล้วมีดาบอีกอันราคา2 ล้านนะครับ เก็บตังค์ผมไปฟาร์มที่เกาะจำไม่ได้นะครับ อันนี้ผมเพิ่งมาเล่นวันแรกนะครับ ผมเพิ่งมาเล่น คนที่ผมมาแบบนี้มาจากไหน ก็แน่นอนครับดิวทีวีคนเดิมครับผมเพราะว่าผมติดตามเขามานานมากแล้วครับ เห็นเขาเล่นแบบไหนผมก็จะทำคลิปแบบนั้นครับ อันนี้คือ2 ล้านนะครับ ดาบอะไรจำไม่ได้ อันนี้คือ reset นะครับ reset stack นะครับ นี่ครับ นี่ stack นี้มันจะ00นะครับ reset นะครับ ส่วนดาบที่ผมซื้อคือตรงนี้นะครับ1 ล้าน แล้วก็ตรงนี้หันหลังมาเลยนะครับ ราคาอยู่ที่1 ล้านนะครับ ผมพยายามจะเก็บซื้อดาบ2 ล้านนะครับ ผมพยายามอยู่ แต่ไงก็เก็บไม่ได้นะครับ แพงเกิน เกาะลอยฟ้าผมก็ไม่เคยไปไม่รู้มันต้องใช้อะไรเท่าไหร่นะครับ อันนี้ พอครบแล้วใช่ไหมครับ ไปซื้อเรือเลยนะครับน่ะเห็นเกาะอยู่ตรงด้านหน้าเราไหมครับ ให้เราไปเกาะนั้นนะครับ เลเวล15ให้ถึงเลเวล30นะครับ ไม่ต้อง30เอาเลเวลเยอะกว่า30ก็ได้นะครับ ตอนนั้นผมทำจนถึงเลเวล200เลยนะครับ ก่อนเนี้ย แล้วผมค่อยไปก่อนนั้น ผมไม่คิดว่ามันจะฟาร์มง่ายขนาดนี้เลยนะ ผมก็เลยแบบฟาร์มเยอะหน่อย เพราะมันฟาร์มง่ายมาก ต่อไปให้มาที่เกาะนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้อง save ทีละเกาะเพราะว่าเดี๋ยวตายนะครับ save ทีละเกาะนะครับ ขอเดินไปอีกนิดพงฟบนี่หาเรือ หาเรือ โอ้ยโอ้ยเรือมันเป็นแบบนี้เกือบประจำนะครับ เดิน ปึ๊บปึ๊บ เดินปึ๊บโอ้เอ้ยเอ้ยเดินฟบนี่นะครับ มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ save ก็จะอยู่ข้างๆเลยนะครับ save มันจะมีแบบคำพูดนะครับ อันนี้ไม่มีแปลว่าอันนี้ต้องซื้อเรือครับผม นี่นะครับมันจะขึ้นแบบนี้คือ save spawn point นะครับ กดไปเลย ต่อไปก็ มาที่นี่นะครับ มาตีนะครับ อันนี้ถ้าตีนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ฟาร์มกันที่นี่นะครับ150ขึ้นไป ถ้าใครเลเวลน้อยกว่านะครับ แล้วก็อัพหมัดเยอะหน่อยก็แบบจะแบบ จวงมันแนมนะเพราะผมจะน้อยหน่อยเพราะผมอัพหมัดน้อยนะครับ ตอนนั้นผมต่อยทีนึงมันแตกเลยนะครับ
ไฟฟ้ากับบ่มีติ
แต่ผมใช้ดาบเลยนะครับ ดาบ1,000นะครับ จุกติไม่ดาบอัพพันครับ มันมี Z กับ X นะครับ กด Z จะเป็นฟันในนี้นะครับ นี่แบบนี้ กดส่วน X มันจะเป็นแบบขนาดใหญ่เลยนะครับนี่ไปทีนึงนี่เห็นไหมครับ มันใหญ่ อันนี้พอใหญ่ได้นะครับ ถ้าอยู่ระยะไกลก็แบบยิงเล่แบบชิวๆนะครับ ปึ๊บโอ้โหโอ้โห ฟาร์มตรงนี้จนถึงเลเวล300นะครับ300มาตรงนี้แน่มันจะอยู่บนนี้นะครับบอส กดปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นมานะครับผมจะค่อยๆขึ้นมา ฟึบบินนะครับนี่นะครับ300นี่มัน300พอดีว่าเลือดผม10,000กว่านะครับ ฟันจ้วงจ้วง2ครั้งนะครับ หมัดน่าจะนานนะครับไหนผมลองดูนะปึ๊บปึ๊บก็ไม่ได้นานนะครับหมัด300ใครสายหมัดก็อย่าลืมอัพหมัดนะครับแต่แนะนำให้เอาดาบนะครับ จ้วงฟึบนี่โอ้ทีเดียวนะครับ ผมจะฟาร์มแค่3เกาะเพราะเท่าที่ผมรู้นะครับ ว่าผมฟาร์มแค่3เกาะตั้งแต่ตอนที่ผมมานะครับ พอเสร็จนี้แล้วนะครับ เดินลงไปนะครับ มันจะมีเกาะอยู่ตรงทางนู้นนะครับนู่นทางนู้นนะครับเอาโหตามออกมาอีก ทางนู้นนะครับทางนู้นทางนู้น แล้วมีเกาะทางนู้นนะครับด้านข้างด้านข้างโอ้พอพอพอ ทางด้านข้างนะครับ โอเค มันแหลกนะแหลกนิดหน่อย เดี๋ยวพาไปไวๆเลยครับ นั่นเกาะมันอยู่ทางด้านข้างนะครับนี่นะครับโอ้ยเป็นไรอะ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้แหลกแหลกแหลก กดวิ่งเข้ามานะครับ วิ่งเข้ามา ซื้อเรือเลยนะครับแล้วก็เกาะทางนู้นนะครับเห็นไหมครับ ก่อนนั้น แนะนำฟาร์มก่อนนั้นให้ถึงเลเวลไม่ใช่ฟาร์มก่อนนี้นะครับให้ถึงเลเวล1000เลยนะครับ เพราะเลเวล มันก็ต้องยังไงมันก็ต้องใช้อยู่แล้วว่ามันต้อง เลเวลที่จริงมันเอาไว้ มันจะได้แบบ stack มาด้วยนะครับ ผมยังไม่รู้ว่ามันตันเท่าไหร่แต่มันฟาร์มง่ายนะครับแต่ผมไม่รู้มันตันเท่าไหร่ โอ้ย โอ้ ฟึบนี่นะครับ เอา บอสนะครับตอนนั้นเขาบอกว่าเขาจะไม่เล่นนะครับ เดี๋ยวพอจบเดี๋ยวผมจะพาไปดูแชทนะครับ ว่าเขาไม่เล่นแล้วเขาเข้ามาเล่นได้ไงครับเนี่ยตามผมแน่ นี่นะครับเดินไปเลยนะครับตรงเรือไปเลยนะครับ นี่นะครับก่อนนี้นะครับ ที่ผมตกน้ำนะครับผม save ไปก่อนนี้ ใช้ดาบฟันก็แบบค่อนข้างจะยากนะครับ ถ้าใครมีดาบแล้วแนะนำให้ซื้อดาบไว้เลยนะครับว่า skill Z Z กับ X นะครับบอกเลยดีมากฟันในเนี่ยมันหมดไวมากแต่ถ้าเรากดฟันธรรมดานะครับจะยากนิดหน่อยนะครับ มานะครับแน่ นี่ผมขอไม่ save นะครับเพราะว่ามันเกิดกลางน้ำนะครับผมก็ต้องว่ายนะครับ ไปก็ไปเอ้ยหยุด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 เรือนะครับผมขอหยุดเรือก่อน ปึ๊บนี่นะครับมาถึงแล้วนะครับ ก่อนนี้ดูครับผมฟาร์มให้ผมแนะนำฟาร์มก่อนนะถึงเลเวล1000เลยนะครับ แล้วค่อยกลับไปซื้อดาบที่ก่อนแรกนะครับ ฟาร์มตังด้วยนะครับก่อนนั้น นะครับไอ้นี่ต่อยแบบไม่ได้แรงมากแต่มันก็ต่อยได้นะครับเนี่ยผมฟันดูฟันไม่เข้านะครับพอกด Z ทีนึงจิ้งดูนะครับ กด X ทีนึงจ้วงไปโอ้โหดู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  skill อย่างแรงครับ ดาบนี้แนะนำให้มีเลยนะครับ แบบสำดาบเอาสามแบบสามอันไปก่อน ฟันจ้วงไปเดี๋ยวจ้วงไปคนนี้ก่อน มันจะตายละจ้วงไปที่ปุ๊บไม่นะครับ ไอ้นี่มันจะมา ก็จ้วงไปแล้วโอ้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 ยย จ้วงไปทางนี้ปื้ม แล้วผมก็ตีแค่ตัวนี้ก่อนไปก่อนนะครับ ผมลองไปด้านบนแล้วนะครับเนี่ยปราสาทใหญ่นะครับผมหาไม่รู้มันมีบอสไหมครับเพราะผมหาบอสมันไม่เจอนะครับ ผมก็ มาแค่นี้นะครับแค่3ก่อนครับ แต่ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ